<laughs> ตำเองเหรอคะ
เออ
อุ้ย คำใหญ่เดียวมีอะไรบ้างอะใส่อะไรบ้างในนี้ อร่อยไหมคะฝีมือตัวเอง มีอะไรคะ
มีมะเขือเทศมีมะนาวมีถั่วฝักยาวมีกุ้งมี มีมะละกอค่ะ
แล้วเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
หวานค่ะกับเค็มค่ะ
หวานกับเค็มแล้วมีเปรี้ยวด้วยไหมคะ
เปรี้ยว
อู้ ไปกินกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
Wow.
แซ่บ แซ่บบอ แซ่บบอ บ๊ายบาย โอ้ยแซ่บ กินคำเล็กๆอ่า แซ่บบอ โอ้ <laughs> เธอเกิดที่อีสานหรือเปล่าดารินไม่ใช่เกิดที่ไม่ใช่เกิดใต้แล้วแหละทรงนี้ <laughs> อ๋อไปกินด้วยดีกว่าบ๊ายบาย